อันนี้เขาเรียกหาดอะไรเธอ
แหลมเจริญครับผม มีคาเฟ่ข้างทางเขาเรียกว่า ร้านกาแฟมินิมินิอ่ะ แล้วก็มีให้เรานั่งแบบนี้ชิวๆแหละ
ใช่
<laughs>
ร่มรื่นมาก
ยอดมากอ่ะ แล้วกาแฟก็ราคาถูกๆอ่ะชิวๆนี่เลยเต็มเลยเห็นไหม
ร้านคาเฟ่เออ
คาเฟ่กาแฟเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่าคาเฟ่ริมเล พูดง่าย
นี่จะอยู่ตรงนี้นะ
ใช่
แล้วเขาก็ให้เรามาเลือกโต๊ะนั่ง
ใช่ ก็สบายครับวันนี้ลมเย็นดี
อืม
พออากาศร้อนจริงแต่ เรามีแบบนี้ให้อ่ะ ทุกซุ้มเลยนะ
มีร่มให้ทุกซุ้ม
ลมให้ใช่สุดยอดมากวันพักผ่อนชิวๆริมเล
อืมแต่คนเงียบดีอะสงบ
สงบใช่ใครอยากปรับได้บรรยากาศสงบสงบนะแบบเนี้ยมาริมทะเลเขาเรียกหาดแหลมเจริญได้กันนะครับ
อืม คาเฟ่ริมทะเล น้ำใสมากอะ
เป็น Infinity Cafe นะครับผมใครมาก็มาที่นี่ได้นะครับร้านนี้ มีหลายๆเมนูนะหน้าตาก็เป็นแบบเนี้ยคนละแก้วเลยมาลองชิมกันครับ อืม ได้อยู่นะอร่อยครับผม หาดแหลมเจริญ ที่นี่ได้เลยครับ